ขอต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับนิยายเสียงของ yenchaboy ชื่อเรื่องว่าลวงรักคุณสามีภาคบังคับค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอเป็นตอนที่สองแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไง คำขอที่นางเอกของเราขอกับคุณแม่เนี่ย จะเป็นจริงหรือไม่ จะได้ไหมคุณแม่จะกลับตอบว่ายังไง เรามาลุ้นกันในคลิปนี้เลยค่ะ ลวงรักคุณสามีภาคบังคับ เรื่องโดย yenchaboy หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ฮะ แต่งงาน ใช่ เรื่องนี้แม่คุยกับพ่อของลูกแล้ว ได้ไงครับแม่ งานผมก็อุตส่าห์กลับมาดูแลช่วย แล้วไงมาทำแบบนี้กับผมล่ะครับ โชกุนถูกผู้เป็นแม่ปลุกให้ตื่นมาตั้งแต่เช้า ทั้งที่วันนี้คือวันหยุดของเขา แล้วเรื่องสำคัญของแม่ คือการที่จะให้เขาแต่งงานกับลูกสาวเพื่อนแม่อย่างออมสิน ซึ่งเขาไม่เข้าใจเลยว่า ทำไมเรื่องเหล่านี้ถึงยังเกิดขึ้นกัน นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว การคลุมถุงชนควรจะยกเลิกได้แล้ว ก็ลูกจะให้แม่ทำยังไงล่ะ แม่ได้ทำข้อตกลงกับคุณจอมเขาแล้ว จะผิดคำพูดกับเขาได้ยังไงกันล่ะลูก โธ่แม่ครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ ก็แล้วใครบอกว่าแม่เล่นกันล่ะลูก โชกุนถึงกับยกมือขึ้นมากุมขมับด้วยความเคร่งเครียด แต่แม่ก็รู้ว่าผมมีแฟนแล้วนี่ครับ เรื่องนั้นน่ะแม่รู้จ้ะ ฮะ แม่รู้ได้ยังไงครับ เขาตกใจกับคำตอบของแม่ เพราะเขาไม่เคยเล่าเรื่องจ๊ะจ๋าให้ครอบครัวฟังเลย เอาเป็นว่า ไม่มีเรื่องไหนที่เกี่ยวกับลูกแล้วแม่ไม่รู้ และแม่จะบอกไว้ตรงนี้เลยว่า แม่ไม่ชอบแฟนคนนี้ของลูกเลยนะ แม่ดูแค่ปราดเดียวก็รู้แล้ว ว่าหล่อนมีอะไรในใจ แม่กำลังอคติกับเธอหรือเปล่าครับ ใช่ ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็คงไม่ผิดนักหรอกนะ แม่อาจจะพูดว่ายอมรับเลยแหละ งั้นผมก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรแล้ว ยังไงผมก็ไม่แต่งครับ งั้นลูกก็ต้องเลือกมา ระหว่างแม่กับผู้หญิงคนนั้น ทำไมแม่ต้องให้ผมเลือกด้วยล่ะครับ น้ำเสียงและสีหน้าแววตาของเขาบ่งบอกว่ากำลังเป็นทุกข์อย่างหนัก งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ให้ออมสินเป็นคนตัดสิน ถ้าออมสินบอกว่าไม่ ทุกอย่างก็คือจบ โอเคนะครับ ว่าจบเขาก็เตรียมตัวเดินขึ้นห้องไป ตั้งใจว่าจะไปคุยกับออมสินอีกที เพราะเขาคิดว่าเธอคือคนเดียวที่จะยุติเรื่องบ้าๆนี้ได้ หญิงสาวไม่มีทางตอบตกลงแน่นอน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ต้นเหตุมาจากเธอ ไม่ต้องไป อาขวัญกำลังมาที่นี่ คำพูดนั้นทำให้เขาชะงักไปอีกครั้ง และเขาไม่สามารถทำอะไรต่อไปได้ นอกจากเดินไปนั่งลงที่เดิม ใช้เวลาไม่นาน ครอบครัวของออมสินก็เดินทางมาถึง บรรยากาศในห้องนั่งเล่นภายในบ้านหลังใหญ่ ดูน่าอึดอัดกว่าที่หญิงสาวคิด แม้ผู้ใหญ่จะยังพูดคุยกันอย่างสบายใจ แต่ใครอีกคนกลับดูตึงเครียด จนเธอรู้สึกสงสารอยู่ในใจ เรื่องที่เราคุยกันไว้นั้น ดิฉันกับคุณตรินไม่มีปัญหาค่ะ แต่จะติดก็ตรงที่หนุ่มสาวเขานี่แหละค่ะ ดิฉันก็ไม่ได้อยากบังคับ ก็เลยจะให้ทั้งสองเขาตัดสินใจกันเอง อัญชันพูดจบก็เหลือบไปมองลูกชายเล็กน้อย ดิฉันได้ถามลูกชายแล้ว เขาบอกว่าแล้วแต่น้องออม ให้น้องออมเป็นคนตัดสินใจค่ะ ออมสินชะงักไปเล็กน้อย เหลือบตาขึ้นมองเขา พบว่าชายหนุ่มกำลังจ้องเธออยู่ด้วยสายตากดดัน น้องออมจะว่ายังไงคะ ออมสินกวาดสายตามองทุกคนตรงหน้าทั้งครอบครัวเขาและครอบครัวเธอ และสบตาเขาเป็นคนสุดท้าย สีหน้าและแววตาแสนกังวลของเขาทำเธอรู้สึกผิดขึ้นมาในใจลึกๆ ได้ค่ะ ออมไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ฮะ เสียงร้องออกมาด้วยความตกใจของโชกุน ทำทุกคนหันไปมองเขาเป็นตาเดียว ออมสิน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ โชกุนว่าขึ้นอย่างหัวเสีย เพราะคำตอบของเธอไม่ใช่อย่างที่เขาคาดคิดเอาไว้ ตาโช อย่าเสียมารยาทสิลูก อัญชันปรามลูกชาย เออ ถ้าตาโชไม่เห็นด้วย ดิฉันก็ไม่อยากบังคับลูกหลานค่ะ ยังไงเรื่องนี้ก็ผ่านมานานแล้วด้วย ดิฉันไม่อยากให้เด็กทั้งสองคนมองหน้ากันไม่ติดนะคะ จอมขวัญว่าขึ้นด้วยความรู้สึกเกรงใจ เพราะเธอไม่อยากบังคับใจลูกๆ แม้ลูกสาวของเธอจะขอร้องมาก็ตาม งั้นให้เด็กทั้งสองคนไปพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะ ตาโช แม่ให้เวลาเราไปคุยกับน้อง พูดคุยตกลงกันให้เรียบร้อย แล้วออกมาทานข้าวที่โต๊ะ หวังว่าแม่จะได้รับคำตอบที่น่าพอใจนะ อัญชันว่าขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง แต่แฝงไปด้วยความกดดัน โชกุนละสายตาจากผู้เป็นแม่มามองเธอ ก่อนจะเดินนำเธอขึ้นไปยังชั้นสองของบ้าน บานประตูห้องที่เคยเข้าไปครั้งล่าสุด ก็คงเกือบยี่สิบปีแล้ว แต่วันนี้เธอได้กลับเข้ามาอีกครั้ง รู้สึกตื่นเต้นแปลกๆ ทำไมถึงตอบแบบนั้นล่ะ นี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะออมสิน ก็แล้วใครว่ามันเป็นเรื่องตลกล่ะ แล้วตอบตกลงแบบนั้นไปทำไม ร่างสูงขมวดคิ้วแน่นด้วยความไม่เข้าใจ โดยที่ทั้งสองยืนประจันหน้ากันอยู่กลางห้องของเขา แล้วทำไมจะต้องปฏิเสธด้วยล่ะ เธอถามกลับด้วยสีหน้ายียวน เธอก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าฉันมีแฟนแล้วอะ แล้วเธอทำแบบนี้ทำไม นั่นแหละที่ฉันต้องการ ว่าจบเธอก็ฉีกยิ้มกว้างให้เขา ทำแบบนี้ทำไมวะ สักวันหนึ่งโชจะต้องขอบคุณฉัน ขอตัวนะว่าที่คู่มั่น ใบหน้าสวยยื่นเข้าไปใกล้เขา พร้อมกับรอยยิ้มกวนประสาท ก่อนจะผละตัวออก แล้วเดินออกจากห้องไป โดยมีสายตาไม่พอใจของโชกุนมองตาไม่วางตา สุดท้าย บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ทั้งสองต้องแต่งงานกัน โดยที่โชกุนไม่มีสิทธิ์โต้แย้งใดๆ ซึ่งฤกษ์ดีที่เร็วที่สุดก็คือ อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ทำให้ทุกคนตกลงกันว่าจะจัดงานเล็กๆ ที่มีเพียงครอบครัวและแขกที่สนิทกันเท่านั้น สองเดือนผ่านไป จากงานแต่งเล็กๆในวันนั้น ก็ผ่านมาได้ราวหนึ่งเดือนแล้ว ที่เธอและเขาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน โดยที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาในฐานะภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ออมสินก็ต้องยอมรับว่า การแต่งงานในครั้งนี้ เป็นความต้องการของเธอ โดยที่ชายหนุ่มไม่ได้เต็มใจ ทำให้ชีวิตคู่ของเธอค่อนข้างลำบากพอสมควร ตั้งแต่แต่งงานอยู่กินกันมา โชกุนคุยกับเธอนับคำได้ หากไม่จำเป็นจริงๆ เขาจะไม่ยอมปริปากคุยกับเธอเลย เขาเฉยชา ทำเหมือนเธอเป็นอากาศธาตุ แต่เพราะความหน้ามึนของเธอ จึงทำให้เธอไม่ได้รู้สึกแย่ รู้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหา เพราะเธอชอบเวลาที่แกล้งชายหนุ่มแล้วเขามีปฏิกิริยาตอบโต้ ด้วยการชักสีหน้า และมีท่าทีแสดงอาการหงุดหงิดออกมา ซึ่งเธอชอบที่เขาทำแบบนั้น ใครจะว่าเธอโรคจิตก็ตาม อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ออมสินเดินเข้ามาทักทายพ่อแม่สามีอย่างเช่นทุกวัน อรุณสวัสดิ์ค่ะลูก ทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้ว ค่ะ คุณแม่ ก็เลยตื่นเช้าเป็นพิเศษไงคะ ออมสินเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากสองสามีภรรยาตั้งแต่เช้า แล้วตาโชล่ะลูก ตรินถามขึ้น เมื่อเห็นว่าลูกสะใภ้เดินลงมาคนเดียว แต่งตัวอยู่นะคะ จะขับรถไปเองอีกแล้วล่ะคะลูก ทำไมไม่ไปกับพี่เขาล่ะ ออมสินเหลือบมองกุญแจรถในมือ ก่อนจะหันไปส่ายหน้าให้อัญชันยิ้มยิ้ม ช้าค่ะคุณแม่ นั่นสินะ งั้นก็ไปทานข้าวด้วยกันก่อนดีกว่าลูกไป ออมสินยิ้มรับ ก่อนที่สายตาจะเหลือบไปเห็นว่า ใครอีกคนกำลังเดินลงมา ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ วันนี้ออมมีงานที่ต้องเคลียร์เต็มไปหมดเลย เอาไว้ไปหาอะไรทานแถวนั้นก็ได้ค่ะ เอาอย่างนั้นเหรอลูก ค่ะ งั้นออมขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ว่าจบเธอก็ยันตัวลุกขึ้นเดินออกไป ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่ชายหนุ่มเดินเข้ามาพอดี เธอหยุดเดินแล้วฉีกยิ้มให้เขา ก่อนจะยึดตัวไปจุ๊บที่ริมฝีปากเขา โดยไม่รอให้อีกฝ่ายได้ตั้งตัว จุ๊บ เจอกันที่ทำงานนะคะ เธอฉีกยิ้มกว้าง แล้วเดินออกจากบ้านไปอย่างอารมณ์ดี ปล่อยให้อีกคนยืนข่มอารมณ์หงุดหงิดอยู่ตรงนั้นต่อ ที่ทำงาน ออมสินมาถึงที่ทำงานตั้งแต่เช้า แต่ก็ไม่ทันเลขาอยู่ดี เหลือเวลาอีกเกือบหนึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงเวลาเริ่มงาน หญิงสาวจึงมีเวลามานั่งทานข้าวกับเลขา และพนักงานที่สนิทกัน เรื่องการแต่งงานของเธอกับเขาดังไปทั่วบริษัท ทุกคนต่างเข้ามาร่วมยินดี และช่วงนี้เธอค่อนข้างชื่นชอบ ที่ทำงานเป็นพิเศษ เพราะเธอได้โอกาส ถึงเนื้อถึงตัวเขาคนนั้นมากกว่าอยู่ที่บ้าน ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย คุณออมดูมีความสุขมากเลยนะคะ พระพายเลขาสาวว่าขึ้น จริงเหรอ ฉันก็ปกตินะ หืม ไม่จริงค่ะ คุณออมดูยิ้มแย้มกว่าเดิม ยิ่งเวลามองคุณโชกุน คุณออมยิ่งยิ้มกว้างค่ะ จริงเหรอ นี่แสดงว่าทุกคนแอบสังเกตฉันเหรอเนี่ย เธอว่าออกไปอย่างขำขัน ไม่เหมือนพายเลยค่ะ เวลาเห็นสามีทีไร อยากจะตบให้หน้าหงายทุกครั้งเลยค่ะ <laughs> ทำไมล่ะ อย่ารุนแรงนักสิ ก็มันอดไม่ได้นี่คะ เห็นหน้าผัวทีไร ก็นึกถึงเมียน้อยมันทุกที ออมสินเอียงคอมองด้วยความแปลกใจ ไม่คิดว่าสามีของเลขาจะมีนิสัยเช่นนั้น เพราะดูเงียบๆเรียบร้อยมาก เป็นไปได้เหรอ เขาดูเรียบร้อยมากเลยนะพระพาย มันเป็นไปแล้วค่ะ และมันก็จบไปแล้วล่ะค่ะ ถ้ามีอีกครั้งนะ ทางใครทางมันเลยค่ะ แล้วเมียน้อย เอ่อ เมียน้อยเขาอะพายจัดการยังไงหรอ พายก็ตบด้วยทะเบียนสมรสเลยสิคะ ถ้าพายไม่เห็นแก่ลูกนะ พายจัดหนักให้แล้ว ดีที่มันยังเลือกลูกกับเมีย ออมสินเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็เริ่มเอาเรื่องของเลขามาเปรียบเทียบกับตัวเอง หากเรื่องนี้เป็นเรื่องของเธอล่ะ โชกุนจะเลือกเธอหรือว่าผู้หญิงคนนั้นกัน คุณออม คุณออมคะ ฮะ ฮะ ว่าไงนะ พายบอกว่า ให้คุณออมอ่ะกอดทะเบียนสมรสให้แน่นๆนะคะ ถ้าเขาอยากได้อิสระ ก็ให้เอาเงินมาซื้อ เพราะเงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ค่ะ แม้กระทั่งความสุขทางกาย เธอคิดตามที่พระพายพูด ซึ่งมันก็จริงอย่างที่เลขาว่า แต่คุณโชอ่ะคงไม่เป็นแบบนั้นหรอกค่ะ เธอยิ้มรับ เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเข้างานแล้ว ไปแยกย้ายกันเถอะ ว่าแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไปทำงาน ตลอดทั้งวัน ออมสินวุ่นอยู่กับกองงานท่วมหัว กว่าจะเคลียร์เสร็จก็ล่วงเลยมาจนเกือบบ่ายสอง หญิงสาวพักผ่อนสักพัก ก็ตัดสินใจเดินไปหาสามีที่ห้องข้างๆ เพราะตั้งแต่เช้ามา เธอยังไม่ได้แกล้งให้เขาหงุดหงิดเลย คุณโชอยู่ไหม เธอถามเลขาเขาเบาๆ อยู่ค่ะคุณออม คุณโชน่าจะกำลังพักสายตาอยู่อะค่ะ เชิญเลยค่ะ ออมสินพยักหน้ารับยิ้มยิ้ม ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปในห้องอย่างเบามือ ภายในห้องทำงานเงียบสงัด ออมสินเดินเข้าไปหาคนที่กำลังนอนหลับตาพริ้มอยู่บนโซฟากลางห้อง ร่างบางนั่งลงข้างเขา มองสำรวจใบหน้าหล่อเหล่านั้นอย่างตั้งใจ ก่อนจะยื่นใบหน้าเข้าไปใกล้ๆ แล้วจูบลงที่แก้มสากเบาๆ ทำอะไรอ่ะ เสียงทุ้มดังขึ้นข้างหูเธอ จึงหันไปมองเขาด้วยความตกใจ ทำให้จมูกของทั้งสองชนกัน ลมหายใจที่เป่ารดกัน ทำเอาออมสินใจเต้นแรงแทบระเบิดออกมา ก็จูบไงคะ ว่าจบเธอก็รีบผลัดตัวออกมา แต่สิ่งที่ชายหนุ่มทำต่อจากนั้น ทำให้เธอขบฟันแน่นด้วยความหมั่นไส้ โชกุนยกมือขึ้นเช็ดริมฝีปากกับแก้ม ราวกับรังเกียจเธอนักหนา เชอะ อย่าให้เห็นว่าแอบจูบเราตอนหลับก็แล้วกัน ร่างบางกอดอกพูดอย่างไม่พอใจ เฮ้อ นี่กำลังฝันอยู่เหรอ ชิ ไปดีกว่า แค่นี้ก็ได้กำไรแล้ว ว่าแล้วเธอก็เดินออกจากห้องไปอย่างอารมณ์ดี ประสาท ฉันเลยอยากรู้จริงๆ ว่าเธอคิดอะไรอยู่กันแน่นะออมสิน น้ำเสียงกังวลบ่งบอกว่าเขากำลังเครียดมากแค่ไหน ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ร่างบางยืนหมุนตัวอยู่หน้ากระจก เพื่อเช็คความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกาย เพราะคืนนี้เธอมีนัดกับเพื่อนๆไปสังสรรค์ตามประสา แบบนี้เกือบทุกสัปดาห์ ในขณะที่เธอกำลังส่องกระจกอยู่นั้น ใครอีกคนก็เดินเข้ามายืนข้างเธอ ในสภาพกางเกงวอร์มขายาวเพียงตัวเดียว พร้อมกับผมเปียกที่เพิ่งผ่านการสระมา หลบดิ ร่างสูงเดินมาชนเธอจนเซไปด้านข้าง แต่เธอก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะมัวแต่สนใจหุ่นล่ำที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามของเขาอยู่ เธอเผลอจ้องจนโชกุนจับได้ รีบเอาผ้าเช็ดตัวมาห่ม ก่อนที่รอยยิ้มเธอจะค่อยๆหายไป ขี้งก แค่นี้ก็ดูไม่ได้ ทำเป็นหวง ออมสินว่าขึ้นอย่างเสียดาย โรคจิตหรือไง ชอบดูคนอื่นสภาพแบบนี้เนี่ย คนอื่นที่ไหนกันล่ะ สามีตัวเองต่างหาก รอยยิ้มกวนประสาทเผยขึ้นอีกครั้ง จะไปไหนก็รีบไปไป ไล่กันแล้วเหรอ แหม นึกว่าแก้ผ้ามาอ่อยซะอีก ไปไกลๆเลยนะไป ร่างสูงโบกมือปัดๆอย่างนึกรำคาญ แต่คนแกล้งกลับรู้สึกดี ก็ได้ ไปก็ได้ แต่ก่อนไปอ่ะ ขอจุ๊บทีนึงสิ นะนะนะ ออมสินจู่โจมเขาอีกครั้ง โดยพุ่งเข้ามาจูบที่ริมฝีปากเขาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เธอจะดึงผ้าเช็ดตัวออก แล้วจูบลงบนแผงอกของเขา นั่นทำเอาโชกุนถึงกับทำอะไรไม่ถูกกับการกระทำในครั้งนี้ ได้ดั่งใจแล้ว บ๊ายบายจ้า ว่าแล้วเธอก็ชิ่งหนีออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว โชกุนยืนนิ่งค้างอยู่สักพัก ก็ยกมือขึ้นมาลูบหน้าอกตรงตำแหน่งที่เธอจูบเบาๆ พบว่าหัวใจของเขาเต้นเร็วจนแทบจะระเบิดออกมา เขามักจะถูกออมสินขโมยจูบอยู่บ่อยๆ แต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนที่เคย เพราะเขากลับรู้สึกใจสั่นกับการกระทำของเธอเป็นครั้งแรก ประสาทแล้วมึงไอโช ใจสั่นกับไอเด็กหน้ามึนเนี่ยนะ ร่างสูงพูดกับตัวเองในกระจกด้วยความสับสน ก่อนจะเดินออกจากห้องแต่งตัวไป เพราะได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดัง และปลายสายก็หนีไม่พ้นแฟนสาวของเขา ทำอะไรอยู่คะ ปลายสายถามมาด้วยน้ำเสียงงัวเงีย อาบน้ำเพิ่งเสร็จกำลังจะนอนครับ จ๋าก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ง่วงมาก งั้นก็พักผ่อนเถอะครับ ฝันดีนะ ฝันดีค่ะ หลังจากวางสายจากคนรักไป โชกุนถึงกับยกมือก่ายหน้าผากด้วยความกังวล เพราะแฟนสาวยังไม่รู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว เขาเองก็ไม่รู้จะบอกเธอยังไงดี จึงได้แค่ยื้อเวลาออกไป เผื่อว่าออมสินจะเบื่อแล้วขอหย่ากับเขาเอง สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เสียงดนตรีดังกระหึ่มไปทั่วทั้งผับ เหล่านักท่องราตรีต่างสังสรรค์กันอย่างสนุกสนาน รวมไปถึงโต๊ะ วี ไอ พี ของออมสิน ที่ในร้านนี้จะมีเพียงหนึ่งโต๊ะเท่านั้น ซึ่งอยู่ชั้นบนของร้านที่สามารถมองเห็นด้านล่างได้ทั่วทุกมุม ทำไมไม่เอาสามีมาด้วยคะ อั่งเปา สาวสองที่เป็นเพื่อนสนิทของเธอถามขึ้น อย่าเลย เดี๋ยวพวกแกจะโดนกินหัวแทนได้กินเหล้า คำตอบของเธอทำเอาทุกคนหัวเราะออกมาอย่างขำขัน เพราะพวกเขารู้ดีว่าโชกุนไม่ได้เต็มใจแต่งงานกับเธอ งั้นก็ลุกเต้นกันเถอะ เพลงมันขนาดนี้จะนั่งอยู่ได้ยังไงกัน ว่าแล้วเพื่อนๆก็ต่างออกไปโยกย้ายส่ายสะโพกกันอย่างเต็มที่ ออมสินจึงเดินถือแก้วเครื่องดื่มออกมายืนมองบรรยากาศด้านล่างแทน แต่แล้วสายตาของเธอก็ไปสบเข้ากับใครอีกคนในชุดสีแดงเด่นมาแต่ไกล กำลังเดินควงแขนมากับชายหนุ่มคนเดิม ทั้งสองเดินไปนั่งอย่างโต๊ะที่เหมาะกับการนั่งดื่ม ถัดขึ้นมาจากโต๊ะที่เป็นโต๊ะยืน ท่าทีสนิทสนมกันแบบนั้น ใครๆก็มองออกว่าทั้งสองเป็นอะไรกัน มีแต่สามีของเธอเท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ออมสินจ้องมองคนทั้งสองไม่วางตา ยิ่งดึกก็ยิ่งคึก นัวเนียกันจนแทบรวมเป็นร่างเดียวกัน ออม แกเหม่ออะไรอ่ะ อั่งเปาถามขึ้นด้วยสีหน้าเป็นห่วง เปล่าว่า สงสัยจะเมาแล้ว ฉันรู้สึกมึนๆน่ะ เออ งั้นก็ไปนั่งเถอะไป ไปก่อนเลย ฉันขอคิดอะไรเพลินๆสักหน่อย เพื่อนสนิทยอมพยักหน้ารับโดยง่าย หญิงสาวคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาต่อสายหาโชกุนทันที ซึ่งไม่นานปลายสายก็รับ มีอะไรอีกล่ะ คนจะนอน น้ำเสียงงัวเงียติดหงุดหงิดดังขึ้น โช มารับออมหน่อย เธอแกล้งพูดยานคาง เพื่อให้เขาคิดว่าเธอกำลังเมา ไปเองได้ ก็กลับเองให้ได้สิ แค่นี้นะ พี่โช มารับออมหน่อย ออมเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย เพื่อนก็ไปไหนไม่รู้ ออมกลัว เธอแสร้งทำเสียงสั่น ซึ่งเนียนอยู่ไม่น้อย ก่อนจะตามมาด้วยเสียงร้องไห้ ปลายสายไม่ตอบแต่ตัดสายทิ้ง ซึ่งเพียงแค่นั้นก็ทำให้เธอยิ้มออกมา เพราะรู้ดีว่าเขาต้องมารับเธอแน่นอน ออมสินมองชายหญิงคู่นั้นด้วยแววตานึกสนุก วันนี้เธอไม่ได้จะเปิดโปงแฟนเขา เพียงแค่อยากเห็นสีหน้าตื่นตระหนกของผู้หญิงคนนั้นก็แค่นั้น ไม่นานนัก คนที่ออมสินรอคอยก็ปรากฏตัวขึ้น โชกุนเดินเข้ามาในร้าน มองซ้ายมองขวาหาเธอ หญิงสาวมองชายหนุ่มสลับกับแฟนสาวของเขา ที่กำลังโอบคอหนุ่มอีกคน เต้นอิงแอบแนบชิดกันอยู่ ก่อนที่เสียงโทรศัพท์มือถือเธอจะดังขึ้น อยู่ไหน เสียงทุ้มตะโกนแข่งกับเสียงเพลง อืม ออมเห็นโชว์แล้ว เดินตรงขึ้นมาที่ชั้นสอง เธอพูดจบ ชายหนุ่มก็เงยหน้าขึ้นมามอง เมื่อเห็นเธอเขาก็วางสาย แล้วรีบเดินเข้ามา ในจังหวะที่ชายหนุ่มกำลังเบียดผู้คนขึ้นมายังชั้นสองนั้น จ้าจ๋าก็หันไปสบเข้ากับเขาพอดี หญิงสาวชะงักไป ก่อนจะรีบไปหลบอยู่ด้านหลังผู้ชายอีกคน เธอแอบมองอยู่นานจนแน่ใจว่าเป็นโชกุน เธอก็รีบดึงแขนหนุ่มอีกคนออกจากร้านไปทันที ทำเอาคนที่มองเหตุการณ์อยู่ด้านบนอย่างออมสิน หลุดหัวเราะออกมาอย่างพอใจ ก่อนที่เธอจะรีบเดินไปนั่งบนโซฟาตัวใหญ่ จบตอนที่สองแล้วนะคะท่านผู้ฟังค่ะ ยายออมสินของเรากำลังคิดอะไรกันอยู่นะ หรือว่าเธอกำลังจะวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่า เรามาติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ